สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ อำเภอรัตภูมิค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ ที่บ้านของลินดาเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงนี้เราหนีวิกฤตกันนะคะ ที่บอกว่าให้เอ่อทางบางท่านที่ว่าทำงานอยู่ก็ต้องแบบว่าพักนะคะ แล้วก็ต้องเก็บตัวอยู่บ้านนะคะ ช่วงวิกฤตของโรคโควิด เอ่อ สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ กลับมาบ้านก็อยู่ที่ฟาร์มวัวของที่บ้าน ซึ่งมี พี่ชายนะคะ จะเป็นผู้ดูแลที่นี่นะคะ ก็นี่ค่ะนะคะ วันนี้ลินดาก็อยู่ที่ฟาร์มวัวที่อำเภอรัตภูมิ เอ่อ จังหวัดสงขลานะคะ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลคูหาใต้ หรือว่าบ้านจังโหลดนั่นเองค่ะ บ้านเกิดของลินดาเองนะคะ วันนี้ก็นะคะในส่วนของนะคะบริเวณตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นในส่วนของ ทุ่งนา ซึ่งจะเป็นพี่ชายของลินดาเองค่ะ ได้แบบว่าได้รื้อฟื้นบริเวณตรงนี้ให้เป็นในส่วนของฟาร์ม ซึ่งเรามีฟาร์มในส่วนของฟาร์มของโคนมนั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวจะเรามาเยี่ยมชมกันว่าเอ๊ะนะคะ วัวตรงนี้นะคะเขาอยู่กันยังไงค่ะนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับกล้องไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะ ก็จะเป็นในทุ่งหญ้าที่แบบว่าเขากำลังปลูกหญ้ากันอยู่นะคะ เพื่อจะให้เป็นอาหารของพวกสัตว์ในฟาร์มตรงนี้นั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าให้ความร่มรื่นเพื่อให้แบบว่าในส่วนของฟาร์มนะคะเขาก็ จะให้ความร่มรื่นอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ แล้วก็นะคะตรงนี้เนาะ ก็นี้ค่ะนะคะวัวก็จะมีกันประมาณร้อยตัวนะคะ เออนะคะนี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ อืมนะ กำลังลูกวัวตรงนี้นะคะ ก็จะแบบว่าอยู่ในส่วนของวัวสาวที่กำลังตั้งท้องและก็เป็นท้องแรกนั่นเองค่ะนะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขากำลังจะดูแลกันอยู่นะคะ ส่วนทีมงานที่บอกว่าไปตัดหญ้าแล้วก็ยังไม่กลับมาช่วงนี้นะคะ ก็จะให้อาหารอีกทีหนึ่งก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นค่ะนะคะ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มสาวๆของเรานะคะ ที่อยู่บริเวณของฟาร์มตรงนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลฟาร์มตรงนี้เนาะ เขาก็เตรียมที่ว่าหญ้าบดหญ้าปั่นกันอยู่ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ว่าเป็นเก็บฟางเก็บหญ้านั่นเองค่ะนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ <laughs> ลินดาก็จะเอาทุกคนมาให้ดูในส่วนของฟาร์มกันก่อนนะคะ ก็จะแบ่งแบบว่าฝั่งละ ห้าสิบ ตัวนะคะ กิจการตรงนี้ค่ะนะคะเพิ่งเริ่มต้นเนาะยังไม่นานก็เริ่มต้นขึ้นมาสักประมาณหนึ่งเอ่อวันที่ยี่สิบแปด เอ่อยี่สิบแปด กุมภาที่ผ่านมานั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็วัวพวกนี้ได้ผ่านการผสมเทียมมาหมดแล้วนะคะ อายุท้องก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ ตัวละ สามถึงห้า เดือนค่ะ แล้วก็ในเอ่อการตั้งท้องของวัวแต่ละครั้งนะคะ เขาจะใช้เวลาประมาณนะคะ เก้า เดือนกับอีกประมาณ สิบ วันถึงจะคลอดนะคะ อีกไม่นานก็วัวพวกนี้ก็จะมีการตกลูกนั่นเองค่ะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกคอกหนึ่งนะคะ ก็เขาจะเขาจัดเฉลี่ยเป็นในโซนที่แบบว่านะคะ จะมีแบบเอ่อฝั่งละ ห้าสิบ ตัวนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นคอกย่อย ซึ่งแต่ละคอกก็มีประมาณเอ่อสิบ ตัวนั่นเองค่ะนะคะ คนหล่อด้านนี้นะคะ ก็เป็นผู้จัดการฟาร์มอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็รวมถึงเจ้าของด้วยนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> คนบ้านเราค่ะนะคะ บางทีก็ไปอยู่ที่แบบว่ากรุงเทพบางคนก็อยู่เมืองนอก แต่ก็ส่วนหนึ่งก็พอถึงเวลากำหนดช่วงหนึ่งก็ต้องกลับมาอยู่ในพื้นเพของทำเลบริเวณบ้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำมาหากินเล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นในช่วงที่บอกว่าวิกฤตของประเทศหรือว่าทั่วโลกก็ได้นะคะกับโควิด สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะนะคะ หลายคนต้องโดนพักงานหลายเออสถานที่บริการหลายๆที่ต้องโดนปิดนะคะ อย่างเช่นห้างร้านต่างๆ หรือว่าจะเป็นหลายๆที่ค่ะนะคะ ในตัวลินดาเองก็นะคะ จากที่ว่าทำงานในส่วนของบริษัทเครื่องสำอางนะคะ ก็โดนปิดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านได้สองวันแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองในส่วนของรักษาสุขภาพ แล้วก็เราต้องรับผิดชอบในส่วนของสังคมหนึ่งก็คือว่าไม่ออกไปในสถานที่ที่แบบว่ามีคนพลุกพล่านนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นในช่วงของระยะการเก็บตัวนั่นเองค่ะนะคะ เพื่อให้แบบว่าโรคตัวนี้เชื้อตัวนี้ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เขาได้แบบว่าเออ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้แบบว่าการทำลายของนะคะ เชื้อโรคในส่วนของตรงนี้ให้มันหมดไปนะคะ และก็สภาวะเศรษฐกิจของประเทศ และก็สภาวะเศรษฐกิจของโลกก็จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกชีวิตนะคะที่บอกว่าช่วงนี้ก็ต้องแบบว่าอดทนนะคะ หลายคนกลับบ้านก็ต้องใช้ชีวิตแบบว่าต้องถูๆไถๆประหยัดนะคะ อดออม และก็ดูแลสุขภาพตัวเองรวมไปถึงกับดูแลสุขภาพให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะกับโรคนี้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าไม่ไม่ใช่จะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่โดนปัญหาตรงนี้นะคะ ก็ เอ่อในส่วนของทั่วโลกนะคะก็โดนผลกระทบกันหมดเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็รู้ดีว่าช่วงนี้เนาะมีมาตรการที่บอกว่าให้เก็บตัวอยู่บ้านนะคะไม่ออกไปแบบว่าคลุกคลีกับสถานที่ที่แบบว่ามีคนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีอะไรทำช่วงนี้ในช่วงที่แบบว่าห้างร้านบริษัทต่างๆเขา หยุดชะงัก การจ้างงานของพวกคุณนั่นเองค่ะรวมไปถึงกับตัวของลินดาด้วยนะคะก็โดนหยุดจ้างไปประมาณเอ่อยี่สิบสองวันหรือว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้แล้วนะคะ สถานการณ์ของโควิด สองพันสิบเก้า มันไม่ได้ลดลงนะคะเราเอออาจจะต้องหยุดงานยาวไปมากกว่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่มีเงินเก็บก็ดีนะคะหรือบางคนที่มีน้อยนิดก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนั่นเองค่ะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะเราเกิดมาเป็นในส่วนของสาวประเภทสองนะคะ เออเราต้องสู้และเราต้องทำให้ดีกว่าผู้ชายทำได้ เราต้องทำได้ผู้หญิงทำได้ เราต้องทำได้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในส่วนของสังคมที่แบบว่า ไม่เลือกงานนะคะคุณก็จะอยู่ได้คุณก็จะไม่อดนะคะอย่างตัวลินดาเองค่ะไม่ว่าจะเข้าสวน จะเป็นสวนยางพาราจะเป็นในส่วนของ ฟาร์มลินดาก็ทำได้หมดค่ะนะคะหน้าตา แต่เรื่องหน้าตาก็ต้องแบบว่าเราเกิดมาในสภาวะสถานภาพเพศแบบนี้นะคะเราก็รักในเรื่องของความสวยความงามหนึ่งเราต้องดูแลสุขภาพตัวเราแล้วเราก็ต้องดูแลร่างกายของเราให้เตรียมพร้อมและก็ดูดีตลอดเวลานั่นเองค่ะนะคะลินดาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะหยุดงานไม่ได้ทำงานช่วงนี้อยู่บ้านนะคะความสวยบนใบหน้าค่ะนะคะก็ต้องรักษาไว้ในสภาพสมดุลของใบหน้าที่หน้าตาให้ดูดีไว้ก่อนค่ะไก่งามเพราะขนนะคะคนงามเพราะแต่งค่ะนะคะด้วยเครื่องสำอางที่แบบว่า Arty by บี เอส ซี นั่นเองค่ะเพราะว่าลินดาก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่าทีมงานช่างแต่งหน้าจากบริษัทของนะคะ ไอ ซี ซี International ค่ะและก็นะคะเป็นพนักงานขายที่แบบว่าเครื่องสำอาง Arty นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใบหน้าของลินดาที่ดูดีแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกันแดดรองพื้นนะคะหรือรวมไปถึงกับลิปสติกอายแชโดว์มาสคาร่าทุกอย่างบนใบหน้าของลินดานั้นนะคะก็จะจะเป็นในส่วนหนึ่งของเครื่องสำอาง Arty by บี เอส ซี นั่นเองค่ะนะคะถึงแม้ว่านะคะช่วงนี้บริษัทจะหยุดชะงักในเรื่องของการจ้างงานนะคะเราก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองค่ะนะคะในส่วนของความสวยนะคะไม่มีใครปฏิเสธค่ะนะคะสำหรับลินดาแล้วก็ขอให้สวยไว้ก่อนค่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ว่าลินดาจะไปในส่วนของยาเออสวนยางพารานะคะหรือว่าจะไปเก็บยางจะไป เออใส่ปุ๋ยหรือว่าจะมาในส่วนของฟาร์ม หรือว่าจะกลับบ้านนอกอยู่ในทุ่งนาลินดาก็ขอสวยไว้ก่อนค่ะนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าค่ะนะคะ ชาตินี้เกิดมาต้องสวยนะคะ วันนี้ก็นะคะช่วงเอ่อเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงวิกฤตสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนค่ะที่ติดตามลินดานะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็เจอเจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลินดาต้องบอกว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ